สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมโป้ง Mushroom Car นะครับวันนี้มีรถจะมาขาย1คันนะครับเป็นรถ Honda Jazz Japan นะครับปี 2012 จดทะเบียนปี 2012 เลยเดี๋ยวพาไปชมรถกันครับว่ารถเป็นยังไงบ้างนะครับก็เจ้าคันนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัว Honda Jazz นะครับปี 2012 นะครับเป็นตัว Japan นะครับเป็นตัวตอนน้ำท่วมนะครับ Jazz ตอนนั้นไม่มีขายนะครับต้องนำของญี่ปุ่นเข้ามานะครับก็จะมีไม่เยอะนะครับแต่คันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะด้านหน้านะครับกระจังหน้าตัว Japan ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับตัวไฮบริดนะแล้วก็ไม่ใช่ตัวแบบธรรมดาด้วยนะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็นกันชนคล้ายๆ SV ตัวท็อปเลยนะครับไฟตัดหมอกจะเป็นทรงรีนะครับอยู่ในกันชนเหมือนตัวท็อปเลยนะฮะไฟนะครับไม่เหลืองไม่แตกนะครับ สีผมเคลียร์ใหม่หมดแล้วทั้งคันนะครับอันนี้เป็นสีเทา Silverstone นะครับก็มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างกระจกมองข้างปรับแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะครับยางเป็นยางกู๊ดเยียร์ปี 2024 นะครับแม็กก็เป็นล้อแม็ก ขนาด 15 หรือ 16เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ขนาด 16 นะครับ 185 55 16 นะล้อแม็กก็เป็นลาย 5 ก้านคู่เหมือนล้อตัวท็อปเลยนะครับแล้วก็ด้านข้างจะมีสเกิร์ตข้างด้วยนะครับแล้วก็มือจับนะครับจะเป็นสีเดียวตัวรถนะมาถึงด้านหลังไฟก็จะเป็นไฟ 2 ขีดและเรียบร้อยนะครับก็คือเขาเรียกเป็นตัวไฟ 2 ขีดนะครับ ด้านหลังนะครับจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ4 จุดนะครับ ติดอยู่ที่กันชนนะ อันนี้ติดมาจากโรงงานเลยนะครับไม่ได้ติดเพิ่มแต่อย่างใดนะครับด้านหลังแจ๊สอันนี้ก็จะมีตัว ที่ปิดด้านท้ายมาให้ด้วยนะครับที่ปิดด้านท้ายตัวนี้ถ้าตัวปกตินี่ไม่มีนะ รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นตัวเจแปนถึงจะมีที่ปิดด้านท้ายอันนี้ติดมาด้วยนะครับ ก็ สามารถซื้อใส่เพิ่มได้นะครับจริงๆแล้วตัวนี้เป็น Honda เป็นอะไหล่ของทาง Honda Access เขานะครับก็ด้านในก็เหมือนเดิมครับเบาะสามารถปรับพับได้เรียบเลยอันนี้ข้างในรู้สึกลูกค้าเปลี่ยนมาเป็นเบาะหนังสีเทานะครับเบาะเดิมมันน่าจะเป็นผ้านะครับ เบาะเดิมน่าจะเป็นผ้า รถรับประกันโครงสร้างตัวถังรถไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้นะครับรถสวยกิ๊กกิ๊กมือเดียวเลยนะครับดึงกระดูกงูให้ดูเลยนะครับมือจับหุ่นยนต์นะยังอยู่นะครับ เม็ดอาร์คเดิมทุกตำแหน่งนะครับ ประตูหน้าซ้ายขวาเดิมหมดนะครับฝาหน้าฝาหลังเดิมรถเดิมสนิทเลยนะ ไม่มีชนเลยนะครับ ภายในก็อย่างที่บอกไปเป็นเบาะหนังสีเทานะครับเบาะฝั่งคนขับก็สามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับใช้วิธีการ โยกย้ำๆนะครับ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังมีฉลุด้วยนะครับก็ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับแล้วก็จะมี ตัวเลขบอกอุณหภูมิอยู่ตรงกลางนะครับ วิทยุก็จะเป็นลักษณะ เป็นของ Pioneer นะครับ ก็สามารถใส่ CD ได้อยู่นะครับ เล่น FM AM ได้นะฮะ ก็อันนี้เป็นตัว Japan นะ จะมีไฟอ่านแผนที่เหมือนตัวท็อปด้วยนะครับ จริงๆมันก็เป็น ออปชันตัวท็อปเลย มี Paddle Shift ด้วยนะครับ นี่มี Paddle Shift ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูที่ฝาโปรงหน้านิดนึง ว่ารถเป็นไงบ้างนะครับ ยางปี 24 หมดเลยนะ ภาษีไม่มีขาดนะ ภาษีหมด 68 นะครับนะ คานหน้าเดิมๆนะครับ สติ๊กเกอร์นะครับ น้ำยา Air H Mark นะครับมกต่างๆ อยู่ครบนะครับ รถล้างทำความสะอาดห้องเครื่องแล้วเรียบร้อยนะครับ คานหน้าเดิม หมุดเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับ หน้าไม่มีชนเลยนะครับ ฝาโปรงเดิมนะ กาวฝาโปรงเดิมเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมขายให้อยู่ที่ราคา 259,000 บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นตัว Japan หาค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ตอนนี้รถไมล์วิ่งอยู่ที่ 210,000 กิโลเมตรนะครับ โดยประมาณนะฮะ ก็สามารถผ่อนชำระสูงสุดได้ 7 ปีก็ยังผ่อนได้อยู่นะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ 5,100 บาทนะครับ หรือว่าจะผ่อน 6 ปีก็ประมาณเดือนละ 5,500 บาทนะครับ ก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ สามารถออกรถได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้ามีเครดิตนะฮะ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0853154242 ที่ไลน์ @mushroomcar ที่เพจ mushroomcar ก็ได้ อันนี้ผมมีรับประกันเครื่องเกียร์ของทางร้านให้ 1 เดือนนะครับ ก็ทางฟิกแมนน่าจะทำประกันเครื่องเกียร์ 2 ปี 20,000 โลไม่ได้แล้วนะครับ รถมันปีค่อนข้างเก่านะครับ ว่าทางร้านรับประกันให้ 1 ปี1 เดือนนะครับ โทษที 1 เดือนนะครับ เครื่องเกียร์กล่อง ECU นะครับรับประกันทุกอาการเลย 1 เดือนนะ ก็สนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ที่แจ้งไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยโป้งด้วยละกันนะครับ เดี๋ยววันนี้โป้งลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ